สวัสดีครับพี่น้องทั้ง หยังบัดเนี่ยครับ ลืมแล้ว พี่น้องทั้ง YouTube YouTube ครับบัดนี้ครับ มาทักทายพี่น้องตอนสี่ทุ่มครับ เมื่อกี้ทักทายมาแล้วทั้ง TikTok แล้วก็ไอ้ Facebook แล้วก็ ตอนนี้มา YouTube ว้าว ตัวอะไร นี่อันนี้มันคือไลฟ์สดนะนี่มันมันยิ้มใส่ มันคือไลฟ์สดนะนี่ไลฟ์สด
โอ้ย
ไลฟ์สดใน YouTube สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ฉันผิดเองที่ฉันมัวแต่ทำตาม
ไลฟ์สดใน YouTube ครับวันนี้บ่ทันได้อาบน้ำเลยครับ
ฉันจะทำตามสิ่งที่ฉันคิดว่ามันถูกต้องโอเคไหม
สวัสดีครับพี่น้องที่ยังติดตามอยู่ครับผม ขอบตามันสิ
ไม่ลง
ขอบตามันสีดำนะจักหน่อยครับ มักนอนดึกสี่ห้าทุ่ม แล้วก็ ตื่นก็ตื่นไวตื่นตีสี่บัดนี้ ตื่นตีสี่แล้วก็นอนบ่หลับ ต้องอาบน้ำตีห้าไปเฮ็ดงานครับ เว้ย ขอบตามันก็เลยดำครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับ มันสิพอปรับหน้าตาได้บ่ครับ บ่ ปกติเพิ่นว่าปรับ ในฝันเพิ่นว่า ในฝันมันแค่เลือนลางบัดนี้ครับพี่น้อง ในฝันแล้วก็เย้ายวนพะนะ เย้ายวนแล้วก็แสงอาทิตย์นะ แปดแปดมิลลิเมตรเพิ่นว่า เออแบบนี้ฟิล์มหนังบ่เนี่ยครับโอ้ย สมาคมฟิล์มภูมิใจเสนอพะนะ เอานี่ล่ะคือหนังไทยสมัยเก่าเด้อครับพี่น้อง คือหนังไทยสมัยเก่าแต่เป็นไลฟ์สดครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมศูนย์คนครับ
มึงกินน้ำ
ใครตักน้ำไว้ก็ไม่กินเหรอ โซล่า
มึงตักมาทำไมน้ำ
ใครบอกให้ตักล่ะ
มึง
มึงนะบอกให้กูตักไว้ กูไม่กิน
ตักมาทำไมก็ให้มึงกินน้ำ
มึงตักไว้กูมึงไม่กิน
ไปกินกระป๋องหนึ่ง
พอแล้วเสร็จแล้วมึงไม่ต้องกินเลย
ล้างปั๊มเหล็ก
เดี๋ยวกูจะไลฟ์สดอีกอันหนึ่งคืออินสตาแกรม เนาะ อีกอันนึงก็ ไลน์ก็ไลฟ์สดได้ไลน์ไลน์ไลน์ โอ้ยน้ำมันหยด ถุงขยะ
ขยะ ขวดน้ำเฉย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องรีบเลย ตามสะดวก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเลยสคบทุกหม่องนะครับ
แล้วผมจะกลับไปจัดการไอ้เพื่อนชั่วเนี่ยนะ ที่มันมาปล่อยคุณอโปทิ้งไว้ข้างทางแบบ
จาก TikTok แล้วก็ Facebook แล้วก็มา YouTube ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ยัง Instagram ครับบ่ทันได้ติด
คุณเหนือเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น
ติดตั้งอยู่ครับพี่น้องครับ
คุณอโปไม่โกรธไอ้เหมืองเลยเหรอครับ
เฮ้ย บ่ทันมีไผเบิ่งข้อยก็ขอจบส่ำนี้ครับ
ว่าเขาน่าสงสารมาก
บ๊ายบาย
ผมไม่นับถือใจคุณอโปเลยครับ